เวลาที่ลูกน้อยของเราทานข้าวบางครั้งเขาก็ชอบเล่นไปด้วยใช่ไหมคะทำให้คุณพ่อคุณแม่อาจจะมีความกังวลว่าอาหารอาจจะหกเลอะเทอะได้ จะดีกว่าไหมถ้าเรามีถาดอาหารสำหรับเด็กที่ดีไซน์น่ารักน่ารักแล้วก็ยังมีตัวยึดติดกับโต๊ะช่วยไม่ให้อาหารหกเลอะเทอะค่ะ มาเติมเต็มความสนุกให้กับการทานอาหารของเด็กๆกันดีกว่านะคะ ด้วยถาดอาหารดีไซน์น่ารักเป็นหน้าตาตุ๊กตาหมีน้อย นี่คือ Poled Polkoong Poled Polkoong นะคะ มาในสีพาสเทลค่ะ น่ารักมากๆเลยดูสินี่เป็นหน้าหมีน้อยแบบนี้นะคะ สีฟ้าก็น่ารัก สีชมพูก็น่ารักดูสิคะ นี่เลือกได้ตามสีที่ชอบเลยนะคะ หรือว่าจะแบบเท่ๆนะคะ เป็นสีเทาแบบนี้ก็ได้เห็นไหมคะ ด้านหลังเขาก็จะมีตัวที่ดูดติดกับโต๊ะอาหารนะคะ ช่วยให้เราเนี่ยสามารถวางจานได้โดยไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลื่อนไปมาหรือว่าหกเลอะเทอะค่ะ นี่เขามีฝาปิดให้ด้วยนะคะ เป็นลายหมีน้อยแบบนี้ ซึ่งถ้าเรากลับด้านนะคะ มันก็สามารถที่จะใช้งานเป็นถาดนี่ วางอาหารวางของเล่นได้ด้วยค่ะ ดีไซน์น่ารักแบบนี้นะคะ ใส่อาหารได้หลากหลายเลย มีด้วยกัน 5 ช่องแบบนี้เห็นไหมคะ ใส่ข้าว ใส่พาสต้า ใส่น้ำซุป ใส่ผลไม้นะคะ หรือว่าใส่ซีเรียล ใส่ขนมต่างๆก็ได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังเอาไว้เก็บอาหารได้ด้วย นี่เห็นไหมแบ่งเป็นช่องต่างๆเรียบร้อยนะคะ สามารถเก็บแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ วัสดุนะคะทำจากซิลิโคนพรีเมียมเกรด 100% เลยนะคะ นี่ปลอดภัยกับเด็กๆแน่นอนนะคะ เป็นเกรดที่ใช้สัมผัสอาหารได้ แล้วก็ได้รับการรับรองจากสถาบันที่น่าเชื่อถือค่ะ ถาดใส่อาหาร Poled Polkoong สามารถใช้กับไมโครเวฟได้ค่ะ เวลาเราอุ่นอาหารนะคะ เราก็ใส่อาหารเข้าไป แล้วก็เปิดฝานะคะ เวลาอุ่นค่ะ สามารถนำไปทำความสะอาดในเครื่องล้างจานได้ค่ะ ทนต่อความร้อนและความเย็นได้สูงด้วยค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี ราคาเพียง 999 บาทค่ะ วิธีทำความสะอาดก็ไม่ยากเลยนะคะ เราก็สามารถนำไปแช่ในน้ำก่อน แล้วก็ทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้างจานได้ตามปกติเลยค่ะ ถ้าหากมีคราบอาหารสกปรกติดแน่นอยู่นะคะ แนะนำว่าให้ใช้เบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็แช่ถาดใส่อาหารนี้ไว้ก่อน แล้วสักพักหนึ่งเราก็ใช้ฟองน้ำล้างจานนะคะ ถูเบาๆ เพียงเท่านี้ก็ทำความสะอาดได้ค่ะ อย่าใช้ของมีคมขูดขีดเด็ดขาดเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ซิลิโคนเป็นรอยค่ะ ถาดใส่อาหาร Poled Polkoong นี้นะคะ สามารถใช้ร่วมกับช้อนตักอาหารแล้วก็ถ้วยเก็บอาหารได้ด้วย หน้าตาน่ารักมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือช้อนตักอาหารจาก Poled ค่ะ นี่เข้าเซตกับ Poled Polkoong ที่เป็นถาดใส่อาหารเลยนะคะ มีสีสีให้เลือกเป็นสีพาสเทลน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูค่ะ เอาสีชมพูก็แล้วกัน นี่ค่ะเขามาพร้อมกับกล่องนะคะที่ใช้เก็บช้อนด้วย ดูสินี่ทำจากซิลิโคนเกรดพรีเมียม 100% อีกเช่นเดียวกันนะคะ โอ้เนื้อสัมผัสดีมากเลย ดูสิคะ ราคา 199 บาทค่ะ ฟันของลูกน้อยของเรานะคะ อาจจะยังไม่แข็งแรงพอที่จะใช้กับช้อนโลหะนะคะ ดังนั้นการที่เราใช้ช้อนที่ดีไซน์มาสำหรับเด็กโดยเฉพาะน่าจะเหมาะสมกว่านะคะ ช้อนป้อนอาหารของ Poled นี้นะคะทำออกมาเพื่อเด็กโดยเฉพาะเลยค่ะ เหมาะกับรูปปากของเด็ก แล้วก็ช่วยปกป้องฟันและเหงือกที่บอบบางของเด็กได้ค่ะ ช้อนทานข้าวซิลิโคนของ Poled แบบนี้นะคะ จะไม่งอหรือว่าสะบัดง่ายนะคะ แบบนี้เนี่ยปลอดภัยสำหรับเด็กๆค่ะ น้ำหนักเบามากนะคะ เด็กๆจับได้ถนัดมือแน่นอน น้ำหนักเพียงแค่ 20 กรัมค่ะ นอกจากถาดใส่อาหาร Poled Polkoong ช้อนป้อนอาหารแล้วยังมีอีกหนึ่งอย่างที่น่าซื้อน่าใช้มากๆนะคะ นี่คือถ้วยเก็บอาหารของเขาค่ะ ดูสิ นี่มีหน้าตาหมีน้อยอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ มีให้เลือก4สี 4 ขนาดเลยค่ะ เป็นสีพาสเทลเหมือนกัน น่าใช้มากๆเลย เป็นวัสดุเกรดที่ดีที่สุดในโลกเลยนะคะ เป็นพลาสติกชีวภาพที่สามารถสัมผัสกับอาหารได้อย่างปลอดภัยค่ะ มี lab test จากสถาบันระดับโลกนะคะ ยืนยันว่าปลอดภัยค่ะ และยังได้รับการรับรองมาตรฐานจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาอีกด้วยค่ะ หน้าตาน่ารักแล้วก็สีสวยด้วยนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งของเหลว อย่างเช่นนม น้ำผลไม้ น้ำดื่มนะคะ หรือว่าใส่อาหารก็ได้ค่ะ แล้วก็สามารถปิดได้อย่างแน่นสนิทเลยไม่ต้องกลัวหกเลอะเทอะเลยค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นค่ะ ที่ด้านข้างของถ้วยเก็บอาหารนี้นะคะ ของ Poled เนี่ยเขาจะมีตัวเลขบอกปริมาณอาหารด้วยนี่ ซึ่งจะช่วยให้เรานะคะ สามารถเช็คปริมาณอาหารที่เหมาะสมกับลูกน้อยได้ค่ะ ถอดล้างทำความสะอาดก็ง่ายมากเลยนะคะ สามารถถอดแยกส่วนได้นี่นะคะ แล้วก็ยังมีซิลิโคนที่อยู่ด้านในนะคะ จะช่วยทำให้สามารถปิดฝาได้แน่นไม่หกเลอะเทอะค่ะ มี4สีให้เลือกนะคะ แล้วก็มีสีขนาดด้วยกันค่ะ นี่ไซส์เล็กสุดนะคะ ก็คือ 150 ml อันนี้ 190 ml ค่ะ ส่วนสีนี้นะคะ สีฟ้าก็ 190 ml และสุดท้ายสีเทาค่ะ อยู่ที่ 250 ml ค่ะ ถ้วยเก็บอาหารของ Poled ค่ะ เหมาะสำหรับลูกน้อยของคุณ เพราะว่าปลอดภัย ปลอดจากสารปนเปื้อนต่างๆ และสารก่อมะเร็งค่ะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทนทานและน้ำหนักเบาค่ะ ใครที่กำลังมองหาถาดใส่อาหารให้กับลูกน้อย ช้อนป้อนอาหารหรือว่าถ้วยเก็บอาหารที่น่ารักน่าใช้แบบนี้ ไปช็อปกันได้แบบครบเซตได้เลยนะคะ ที่ร้านปั๊มนมค่ะ